ไม่เจ็บ สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เอ ที วี Shop นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตรีวิวเรื่อง Minecraft กัน อ่า Minecraft เนี่ยเขาจะมีอัปเดตมาอีกแล้วเนาะ เกี่ยวกับ ศูนย์จุดสิบสองจุดหนึ่ง เครื่องผมเป็นไม่เป็นไร ต้องปิดไฟล์ก่อนไหมปิดไฟล์แล้วเข้าใน Minecraft ใช่ปะมาเข้ามาแป๊บนึงครับแป๊บนึงเครื่องตอบสนองช้า อ่า มาแล้ว ผมจะเป็น ศูนย์จุดสิบสองจุดหนึ่ง บิวสามครับ หนึ่ง มานี่ นี่ลงนี่ปั๊บกดนี่เปิดไปไฟล์รูดขึ้นใส่ไฟล์อ่านก่อนเครื่องผมเป็นไง เครื่องคนเป็นงี้ผมไม่รู้นะ โอเคก็นี้จะมาอัปเดตรีวิวกับ Minecraft เนาะ โอเคมาดูที่ตั้งค่าเลย ตั้งค่าตรงนี้ก็จะมีการตั้งค่าเป็นหมวดไอ้พวกซอมบี้พวกเนี้ยอันแรกคือเราไอ้อะไรวะที่มันมันจะปิดแล้วคือปิดหมวดซอมบี้ไม่มีซอมบี้เลย ต่อไปก็เป็น easy normal แล้วก็ hard แล้วผมเล่นผมจะเล่น hard นะครับ ผมมีนี่ด้วยไงอันนี้ที่เหลือก็เหมือนเดิม hard ไป นี่ก็ skin skin เหมือนเดิมโอเค เกี่ยวกับจอยก็จะมาในหมวดอันนี้ด้วย ที่อันนี้อันนี้ก็จะใส่พวกคีย์บอร์ดเนี่ย ส่วนอ่าหมดแล้วหมดแล้วส่วนไอ้เนี้ยอันเนี้ยเนี่ยอันนี้ก็จะใส่เป็นจอย จอยนู่นจอยนี่จอยนั่น ผมไม่มีจอยผมไม่ใส่อ้าวกดผิด โอเคมา มีหมวดนี้แล้วนี่ก็จะมี auto ด้วยเกี่ยวกับการ auto jump ครับกระโดดแบบติดบล็อกอะไรเงี้ยมันจะกระโดดให้เอง นี่เหมือนเดิมโอเค อ่ามาที่ตรงนี้นะครับ ก็จะมาใหม่กันอยู่สองตัวมั้งถ้าไม่ผิดน่าจะเป็นสองตัวเนี้ยเออสองตัวเนี้ยตัวนี้กับตัวนี้ ตรงกันโอเค โอเคเราไปดูกันเลยเข้าในหมวดนี้ก่อน อ่า ไปดูว่ามีของอะไรมาบ้างนะครับ <coughs> โอ้แหลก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 อ่า อันแรกเลยก็คือผมถือธนูเนี่ย ดูดูกับเวลาการยิงครับเวลายิงไป เนี่ย อ่า มันจะเป็นแบบลูกศรธนูชี้ลงเหมือนในคอมเป๊ะๆ แล้วก็การบังคับอะไรพวกเนี้ยมันจะแตกต่างหมดเลย ถ้าวิ่งก็กดไอตัวเดินเนี่ยย้ำสองครั้งมันจะวิ่ง แล้วถ้าหมอบก็กดตรงกลางสองครั้ง ทุกคนอาจจะงงว่าปุ่มกระโดดหายไปไหน นี่ครับตรงนี้ นี่ปุ่มนี้เลย ด้านซ้ายนี่เลย ถ้าทำยังไงให้วิ่งเร็ว วิ่งแบบเร็วสุดเลยนะ กดได้สองครั้งก็วิ่งไปโดดวิ่งไปโดดไป ถ้าในหมวดแบบเอาชีวิตรอดมันก็มันก็จะได้นะหมวดนี้มันไม่น่าได้หรอก อ่า ดูสิ่งที่มาอย่างแรกเลย คราวนี้นี่ อย่างแรกที่มาคือแอปเปิล แอปเปิลทอง อ่า แอปเปิลทอง ต่อไป ไอ้นี่ด้วย ไอ้นี่ไม่ได้จากไหนเหมือนกัน เนี่ยรู้ไม่ได้จากไหนเหมือนกัน แล้วผมชอบที่สุดเลยเลื่อนมาข้างล่าง นี่ยา สามารถปรุงยากันได้แล้ว เย่ อ่า เข้ามาในหมวดไข่กัน เอ้ย เพิ่งเห็นเรือเว้ย อ๋อ จะมีหลายๆสีให้เราคราฟได้หลายแบบนะครับ แล้วก็มีสปอนตัวใหม่เข้ามา ตรงนี้เป็นดาบเป็นชุดก็ไม่มีอะไรมาก อ่า มา นี่ก็จะมันเกี่ยวกับการไอ้พวก enchant เนี้ย ถ้าจำไม่ผิดนะเกี่ยวกับการ enchant แล้วก็หัวของพวกซอมบี้หน้าคน creeper skeleton นู่นนี่ แล้วก็กระถางต้นไม้ครับ ต่อไปดูบล็อกกันเลย บล็อกนี้น่าจะมีไม่มากนะ ถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะมีแค่ไอเนี้ย ไอ้บล็อกนี้ ถ้าน่าถ้าน่าจะใหม่ๆนะผมคิดถ้าผมจำได้นะน่าจะมีแค่บล็อกนี้แหละ ไม่มีพวกเนี้ย ของที่มาใหม่นะ มีบล็อกนี้ นี่ไอ้ที่นี่แล้วก็ที่ปรุงยา เอ๊ะแล้วไอ้นี่หายไปไหนโต๊ะ enchant โต๊ะ enchant หายไปไหน อ๋อโต๊ะ enchant หาย อ๋อ นี่ผมลืมนะครับขอโทษที โต๊ะ enchant นี่ก็สามารถ enchant ได้แล้วแหม คนอาจสังเกตนะว่าทำไมโต๊ะ enchant มันจะสว่าง มันก็สว่างเนี่ยครับ ถ้าทุบไปเนี่ยมืดเลย ลอง ลอง ลองวางทีดิ ปุ๊บ อ่า มันจะสว่างเลย ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะ อืม มา ก็ Minecraft เวอร์ชัน ศูนย์จุดสองจุดหนึ่ง เนี่ย ผมชอบที่สุดเลยคือ มันสามารถไป Nether ได้แล้ว อ่า ผมจะสอนวิธีการสร้างประตูนรกด้วยนะครับ โอเค มานี่ก่อนเลย ไอวิธีการสร้างประตูนรกคือ คุณต้องมีกี่อย่างวะ สองอย่างด้วยกันนะ คือหิน obsidian กับไฟแช็ก อ่า ดูกันเลย ไอเนี่ยทุบวางทุบบล็อกตรงนี้ไปประมาณสี่ ถ้าผมจำไม่ผิดนั้นน่าจะเป็นสี่มั้ง ถ้าผิดตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะครับ น่าจะเป็นสี่มั้ง สี่แล้วก็วางไอ้ตรงเออแหลกๆ ตรงนี้ขึ้นมาครับ แล้วก็ทางฝั่งนี้ขึ้น อ่า ขึ้น ขึ้นไปขึ้นไปเรื่อย คือทำยังไงก็ได้ให้มันแบบเข้าเป็นเหมือนทางเข้าอะครับ ตรงนี้ไม่เกี่ยว ตรงนี้ไม่เกี่ยว อ่า น่าใช้ได้แล้ว นะ น่า น่าใช้ได้ เออ มันกดไม่ติดว่ะ อืม อ่า น่าใช้ได้ละ อ่า ก็กดไปอย่างนี้ อ่า สามารถไป Nether ได้แล้ว อ่า ดีใจตบมือ ดีใจก็ตบมือนะ ผมไม่ตบหรอก ถ้าให้ผมเข้า Nether ไปผม ผมไม่เอาดีกว่านะ แล้วเครื่องผมมัน lag ด้วย เข้าไปคงจะหลุดการอัดแล้วนี้ครับ ก็โอเค วันนี้ก็คงมีแค่นี้แหละ เนาะ มีอะไรเล่า พวก skin ของมาใหม่ก็ spawn คงไว้ที่หลังแล้วกัน ส่วนไอ้พวกสอนการ enchant สอนนู่นนี่นั่น สอนปรุงยาผมว่าเอาไว้ที่หลังดีกว่า ครับ โอเค วันเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะสอนวิธีการโหลดครับเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสองจุดหนึ่ง บางคนอาจจะไม่รู้ ส่วนบางคนแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อนดูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า